สี่หนุ่มถ้าให้เลือกนะ เป็นแฟนกับใครวันหนึ่งอยากเป็นแฟนกับใครตอบค่ะ
เจนนี่ Blackpink
ไอยูครับ
อายุอายุ อาตอนว่าแล้ว
เดี๋ยวผมตอบใครดีอ่ะ
<laughs> อะไรวะอยากเป็นแฟนแค่ต้องถามด้วยเหรอ
ผมตอบใครดี
คืออะไรอะทำไมอะทำไมอะ
เจมส์
เจมส์ต้องเมา
ไม่ตอบไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นจะเกตที่บ้านไหนทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้น
ไม่ทราบเหมือนกัน
ต้องเลือกคนเดียวจริงเหรอครับ
นั่นแหละครับที่เติร์ดพะวงต้องเลือกคนเดียวจริงครับ
สูงสุดในชีวิตนะ โรเซ่แบ็คพิงครับ
อ่า แจ็คกี้อะ
เลือกไม่ถูกอ่ะ
เฮ้ยเราเข้าใจแจ็คกี้
เฮ้ยรายการเราไม่ซีเรียส
อย่าตัดต่อไปนะผมขอร้องอย่าตัดต่อที่พวกผมพูดไปนะ
อ๋อเหรอเหรออ๋อเขาจะไปทำเหรอ
เดี๋ยวเขาก็ไม่ทำหรอกจนกระทั่งพูด
ชี้ช่องชี้ช่อง
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ชี้ช่องให้ชาวทวายไลท์แจ็คกี้เลือกแจ็คกี้เลือก
ไม่เอา
ใครอ่ะ พี่ใหม่ละกัน
อ่า ได้ได้ได้ทำไมถึงเจนนี่แต่พี่ก็รู้ว่าที่เราชอบเจนนี่มาก
ชอบสไตล์เขา
อืม
fierce พูดเลย ผมชอบมากจริงๆแม่คือด้วยสไตล์ด้วยความ fierce ของเขาเนี่ย
อืมเจนไปดูโคเชล่ามาแล้วใช่ไหม
ไป
เออแรงมากดีมากใช่ไหม
ดีมาก
อยากไปดู
ดีเกินไป
พี่ทำไมพี่ต้องพูดเบา
ดีเขาดีเกินไป
เจนนี่ดูใกล้ขนาดไหนฮะเหมือนว่าอยู่ตรง
บัตรหลวงอะ
ตื่นแล้วนะพูดแล้วตื่นเลย
ใช่
เออ
ครับ
อายุเพราะว่า
ผมชอบความสามารถเขามากๆเลยครับ แบบทั้งทั้งเรื่องการทำเพลงการร้องแล้วก็การแสดงครับผมเพราะผมผมผมชอบไอยูจากการได้ยินเสียงเขาก่อนผมยังไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนครับ
อ๋อ
ผมเลยแบบเลยติดตามผมชอบมาก
โอเคทำไมต้องเป็นโรเซ่ค่ะ
ผมเข้าไปดูไลฟ์เขาครับ
เขาทำอะไรในไลฟ์
แล้วก็โดนตก ไม่เหมือนแบบวิธีการพูดคุยของเขาคือแบบเออเราแพ้ทางแบบเนี้ยก็จะมีแบบสำเนียง Aussie อ่ะ
อ่า
ที่เราฟังแล้วมันอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่ฟังแล้วแบบมันแบบ
มันเร้าเหรอ
หน่วย
นุ้ยมันคืออะไรนะ
หน่วย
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 ย้วยหรือหน่วย
หน่วย
หน่วยคือว่าอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะมันคือศัพท์อะไรไม่รู้อ่ะมันแบบ
มันคือตัวนุ่มนิ่มอย่างนี้เหรอ
รู้สึกนุบนิบอ่ะ
นุบนิ
นุบนิบ
อ้าว
คือมันเป็น
เราเล่นเราเล่นทวิตเตอร์เยอะเหมือนกันเราเล่นทวิตเตอร์เยอะเหมือนกัน
อธิบายมันยากอธิบาย
นุบนิบเหรอนุบนิบเหรอ
มันแบบมันแบบ
มันแบบ
แต่ว่ามีอันหนึ่งที่พี่ได้ข่าวว่า แพ้มากเลยในกอง
อ๋อ
แพ้น้องใหม่ดาวิกาเปล่า
ใช่ใช่ ผมให้พี่ใหม่
เพราะอะไรเพราะอะไรทำไมถึงแพ้พี่ใหม่
พี่ใหม่ perfect อ่ะ
โอ้โห
อืม
น่าเจอ เหรอ
ใช่เขินอ่ะ
คือเราชอบเขาก่อนอยู่แล้วเหมือนว่า คนที่เราชื่นชอบชื่นชมตั้งแต่ก่อนเจอกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่แบบพอมาได้เล่นละครด้วยกันก็ นิดนึง
ซึ่งในเรื่องเราต้องแบบ
ใช่
คลุกคลีตีโม
เราต้องสนิทกับเขาไงเราต้องแบบมีความ in love กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
บู แล้วทำยังไงแล้วทำยังไง
เอาจริงผมก็เป็นคนเงียบๆแหละ พี่เขาจะชอบชวนคุยตลอดอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เขินๆนะ
อ่ะอ่ะ